สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะทางซอกสาวบิวคนบ้านป่าเนาะก็สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อสบายดี FC ทุกๆท่านเนาะแล้วสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานเนาะหรือว่าทางต่างประเทศสาวบิวก็ขอกราบสบายดีทุกๆท่านเด้อมื้อนี้สาวบิวบ่ได้อยู่ไร่อยู่นาเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้สาวบิวพาอันท่านผู้ชม มาอัน กินข้าวป่ากับสาวๆหลายคนเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าสาวบิวก็ อันมาฉลองอัน16,000 ซับเนาะกะสิพา FC มากินข้าวป่าเนาะมื้อนี้เพราะว่าสาวบิวกะ สิมาสอนท่านผู้ชมอยู่ ผายบักเนาะ กะมากับหลายๆคนท่านผู้ชมมากับผู้สาวเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้สาวบิวสิพาท่านผู้ชมไปสอนเนาะมื้อนี้พากันกินข้าวป่าเนาะก็มากะเฮาก็ฮอดท่านผู้ชมอันนั่งรถกระบะคอยาวเนาะ สาวๆเพิ่นยังอยู่รถกระบะคอยาวอยู่ เพิ่นสิพาอันอ้ายๆเพิ่นมาใส่มองท่านผู้ชมแต่สาวบิวกับสาวๆเพิ่นสิมาอันสอน ว่าสิได้อยู่บ่เนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ พา FC มากินข้าวป่าเนาะหลังจากที่ว่าสาวบิวก็พา FC อยู่ไร่อยู่นาหลายมื้อแล้วเนาะมื้อนี้ก็สิเปลี่ยนอัน บ่อนกินข้าวเนาะท่านผู้ชมบ่อนหาอยู่หากินเนาะ มันสิเป็นแม่น้ำใหญ่ท่านผู้ชมเดี๋ยวสาวบิวสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันเลยเนาะสาวๆเพิ่นอันแบกแหย่งมาเนาะท่านผู้ชม ถือของแน่เนาะเพราะว่า พากันมาสอนท่านผู้ชมแม่น้ำใหญ่เนาะกะอ่างน้ำ หนองบอนเนาะท่านผู้ชมเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ อันนี้สิอยู่ห่างมาท่านผู้ชม ฮู้หนาพายหนาพายก็ไกลเติบเนาะ โอ้ อ้ายๆเพิ่นลงใส่มองท่านผู้ชมเมื่อวานนี้พากันไปซื้อมองใหม่เนาะก็เลยมาลองมอง นี่สาวๆเพิ่นนะท่านผู้ชมเพิ่นสิมาสอน สาวเดี่ยวท่านผู้ชม เบิ่ง คนสอนนี่สิได้อยู่บ่ผู้สาวก็ได้ท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้เราเลิก
โอ้เพิ่นพากันลงมอง โอ้ ตอนนี้ก็พากันอันมาแง่งค่ะผู้ชม ไปทางไหนสอนทางนี้เลยเนาะ มาสอนเฮาก็สอนอันภาพกันเลย สอนเฮียงกันยับๆเข้ากัน สิถึกอยู่บ่นี่ วันนี้พาผู้สาวเพิ่นมาสอนอันปลาท่านผู้ชม จะลองได้อัน10,000
ปลาโตแต่ว่าอันนี้
หน่อยมาโคตรน้ำจะน้ำได้มอง โอ้ย โอ้หวังเลยมา ล่าสองคนน่ะคือไปก่อนเฮาวะ เลิก เอาก็นั่งแค่หนึ่ง
ใส่ปลาใหญ่
สอนเอาหอยวะ เพิ่นไล่ป่าผม ปลาเทาเขา ย่อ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 แล้วบอกย่อ
ย่อ
ย่อนะ
นะ นี่ยังบอกอันนี้นะจะถือแล้ว
บ่เทาคือลายแท้นี่
จะเขา
บ่ เถอะ บ่ได้เอาเทามาขายเนาะผู้
เอาเขามาขายแล้ว เขาสิเอา โอ๊ยไปเอาอยู่นะเขาอยู่น้ำก่อน
น้ำนะ
น้ำ
นักอะไรนี่
โอ้ออกเหรอ เสือมัน
ย่อย่อนางย่อขึ้น
เต็ม
อ๋อ
โอ้ต้องนักนะ
ไปแม่ไม่เดี๋ยว
บริสุทธิ์ปลาประตู
ถึกที่น้ำนาง
แย่กันนะคือน้ำบ่ออก เออเอาผักนก เป็นปลาพอโตเอ้ย
โอ้เธอ เท้า มุมียัง
นั่งหนา โอ้โหลง
มาถือซ้ำ นี่ปลานินปลานินน้อย ปลานินน้อย
ไม่ขึ้นไม่ชอบหรือว่า
เพิ่นสิพากันเปลี่ยนกันสอนเนาะท่านผู้ชม เพราะว่ามัน
เอา
ต้องลงเลิกท่านผู้ชมมันจึงได้เนาะ มองเพิ่นกากู้แล้วท่านผู้ชมมันบ่มาเพิ่นสิไปใส่บอนใหม่เนาะ
คอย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  คอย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  คอย คอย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 
มันอัน
ไม่อยาก
ปลาหลายอะไรเนาะ
ปลาอะไรอันนี้คอยคอย
ปลาซิวหลายหรือว่าปลาลูกปลานิลบ่
ลูกปลานิลมันเป็นปลาซิวใด
มันคาต่อไม้เนาะ
โอ้ย
เอา
ว่าปลาก้อยก้อย
ยับได้เลย
เห็นไหมมันกระทึกลูกปลานิล
อ๋อถือกะลีป่ะนี่
สองสามตัว
ว่ากลัวแล้วนี่
ป้าอย่างนี้จัง
นี่ นี่ แต่ลูกปลานิลก้อยคือขากทานผสมคมๆเนาะ
ช็อตไปไกลมันสิถึกหยัง
ต้องสอนใกล้ๆบ่ โอ้แง่งนะไปแล้วสองคนเพิ่น <laughs> ไปบ่คือหมู่เลยสองคนนะ
เบิดแล้วบ่ แห้งบ่จุ่ม
กวางค่ะกะลีเนาะ
ตอนดู
ตอนนี้ได้ทานผู้ชม เพราะว่าหาเจาะว่าแต่ในแคมมันเนาะ ก็จะเอาไปก่อนแล้วแง่งขนาดนั้นไปก่อนแล้วมันตื่น
ลงเบิดแล้ว
ตอนนี้เพิ่นกำลังพากันสอนอีเนาะท่านผู้ชม
เอาลงจะมอง
จะสิได้หรือบ่เนาะเท่าหลายหลาย
ตัดหนาวแล้วดีวะ
ตื่น ก็สมานแท้ ตัวนั้นเป็นที่เขา กี่ยังที่
เอาบ่ได้ใส่นะมองคือพายแหละบัดนี้
โง่จะตีแอนมอ
โอ้ย
อย่างละ โอ้ยดัก
สาวเดียวมาแล้วท่านผู้ชม
ไหลหน้าโผล่ทันเนอะ ฟ้าสีชมพู
ไล่มายังเดบาดนี้
คนต่อถ้าไปถือกอง
ป้าบ่ได้เห็นนะ
เนี่ยนี่ นายโย
ปอถึกอยู่เนาะ
คือเด้อสองคน
คืออยู่นี่ เก็บ ลงมือ ไม่ลงมือกินได้ทำลงมือเก็บ
ป้ายังบอลบ่
คุณไล่กลับไปคุณแล้วไป
กลับไปอีกแล้ว
พูดกลับไปบ่อนน้ำตื้นบ่อนเฮามาตะบิด
พูดไปทางหลังมันผูก
เป็นพากันเก็บท่านผู้ชม
เจอของปลาบนรถมีไฟอยู่ เขาเอาไปบนเขาไม่ได้บอกเลยเด้อ
อ๋อเอาสักทีไป เอาคืน
ใกล้ๆนะ กำลังเก็บปลานิลท่านผู้ชม
แนมเห็น
ในลายสิพาอันท่านผู้ชมก้อยปลานิลน้อยกินเนาะ หลังจากที่สอนบ่ได้ทางนี้ท่านผู้ชมก็สิไปสอนทางอันที่ว่าพากันมาตะบิดพุ่นแหละเนาะ นะเพิ่นสิพากันใส่มอง ใหม่ท่านผู้ชม
ตายนะใส่บองน่ะ
ขึ้นไปเอาไม้มาไป
ถึงเจอเกิด โตนะ
ถึกบ่
ต้องไหม
ไอ้ร้ายนี่หอยนี่
มายังเหรอ มองมาใส่กลางนี่ยกตื่นกันมันว่า
นี่ท่านผู้ชม
ถือแล้วปลามองมาไป ตั้งหลักห่วย เฮ้ย โอ้ยเอาจุดต่อดิเฮ้ยจุดต่อ นี่เรื่องการรัก รัก
เดี๋ยวใส่มองอีกแล้วบัดนี้
ใส่แค่ไว้หนึ่ง พ่อต้องไหมสั่ง
บาดมือเลย
มันคือพอไหมเอาไปดีครับไปไทยพวกก็ได้
นี่ไข่มัน
มาให้จะลงตะบิดกูเร็วเนาะ
ไข่หอยเซอรี่ท่านผู้ชม
หอยคุกกี้หอยเชอรี่
ผมมีหอยกับกี้น้ำแต่หอยเซอรี่ หอยนางเซอรี่
เห็นบอล มาซักลายเลย เหี่ยวแตกเต็มหนามอน ไข่หอย
ขึ้นบงซักเลยเนาะ
นี่ไง
นี่ไข่มันนี่ ถืออยู่บ่มาได้หอย
มานี่
ถึงเขาขี่พี่อย่างงัว
ป้าหน่วยใหญ่อะไร
มาปลูก
มันจุบกัน
มันจูบกัน
นี่เกิด
หอยกระจูบกัน
นี่หอยนี่
เลยที่สร้างหน้ามันยังวะ
หอยเป็นคนขับ
ปลาขับของ
ใหญ่เลยเนาะเป็นขอบ
ไอ้ก้อน
ใช่ถูกมาก
เพิ่นพากันอันงมหอยเนาะอันนี้ก็สิเป็นไข่หอยเซอรี่ที่มันจับในอันกิ่งไม้ท่านผู้ชม นี่มันขึ้นมาไข่ หอยเซอรี่เป็นสีชมพูท่านผู้ชม
นี่เขาสอนนี่รู้ป่ะ
หาเหยียบเอาท่านผู้ชม ไข่มันลายเลยเนาะ ก็มีไข่หอยฮะ ไข่หอยสลี
ไม่อะไรที่จะไม่นะ
นี่ท่านผู้ชมไข่หอยสลี
ตัวความเป็นก่อน โอ้แนวมัน
ขึ้นมาไข่
เตะ
ย่านมัน
เพิ่นพากันนั่นบ่จักสอดบ่จักงมท่านผู้ชมเพิ่นสิกางมองอีกแล้วเนาะผู้
ใส่เขาจะนี่ไปใส่มอง
มองใหม่นี่ต้องกางอันบอนน้องปลาที่ปล่อยท่านผู้ชมมันจึงมานเนาะ
ฮะ
ปลาบ่ปล่อยมันบ่ถึกนี่ลูกปลานิลลายลีนี่นะ
ส่วนขึ้นมาพี่ซุก ช่วยน้อยใส่กัน
สู้เล็กน้อยผู้ใหญ่สิถือขู่บ่ โอ้เจเดียวพายของเองนะบัดนี้ เอามันเลิกบ่นะหั่นนะ
สักหมอมองที่มันนักกันหน่อยกินกระลำป่อง
โหลก็ถึง
มองถี่เนาะ
พากันสอนพี่ชอบไปพากันไปอยู่ทางกลางอันแยงอะนะ
ฉลาดเกิน ต้องฟังห้อยกับกี้แล้วบ่าย
พอน้ำลังขึ้นนี่นะ ไอ้เจ้าตะโลนะ
พากันนักแล้วพากันเหน่งกันแล้วได้บาทเนี่ย
บอก
เพิ่นพากันลงงมหอยนะท่านผู้ชม งมลบไปลบมาเลยเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้เครื่องขู่ ยังบ่ได้เต็มหมดขู่ท่านผู้ชม ส่วนปลากับบ่มานปานใดเนาะ เพิ่นพากันย่างเหยียบหอย
ไม่อยากมันไม่ได้จ้ะ มันไม่ได้จ้ะ
เตะ
โจกหอยนี่ขู่ว่าถิ่มโลก ถ้าเดี๋ยวเราได้ลายหน่อย ก็เอาตลกเอาตลก
นี่แล้วนี่
ใช่นี่นะหอย
เพิ่นพากันเลือกอันหอยท่านผู้ชม
เออเอาท่อนนี่หอยกัดนี่
<laughs> หอยกะกัดวันนี้
มาจะเข้าทางคน
เพิ่นใส่น้ำท่านผู้ชมเพิ่นแช่ไว้เพิ่นให้มันอันคายขี้ดินออกท่านผู้ชม
โอ้ยถูกเขาแห่ตัวบ้านเขาเลย มอง
มันเลิกได้นะอย่าลงนะ
มาเรื่องแล้วมอง ใช่เลยขึ้นไปเลย
ตอนนี้เฮาก็พากันอันขึ้นมาแต่งมหอยหรือว่าสอนเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม สำหรับคลิปที่ว่าพาอัน FC ไปอันสอนแล้วก็งมหอยก็พอได้ต้มอยู่เนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะ สหายผู้ชมชมอันคลิปต่อไปเลยเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ